I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love, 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 love.
บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ ไปโลดไปบ่ต้องห่วง อย่างหลายก็เป็นบ้าพวง คงบ่ฮอดใจดอกดี บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ ที่เจ้าของไปในมื้อนี้ ขอบใจหลายที่ยังเข้ามา ห้องเอิ้นใจให้มันมิดซีรีให้เคยมีความหัก เจ้าของไปไปโลดไป บ่เป็นหยัง เค้าเข้าใจ
เอาเพลงที่จะซ้อมนะลูก
จบไปแล้วค่ะ
สาวนาสั่งแฟน
เอามือลั่น เอามือลั่น
เดี๋ยวซ้อมอีกสามรอบค่อยรีแลกซ์ มาซ้อม
ไม่มีคนเข้ามาดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มี
อิสดนดนเลยนะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงขัว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
ให้หายใจแล้วเว้นวรรค มาคุณนั่งลง เอาลง
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้ สวยเกินสวัสดีค่ะคนดูหนึ่งคน คนเดินดินเจเจสวัสดีค่ะ สองคน
อีกรอบนะคะ
ค่ะ
ตั้งใจตั้งใจ
สวัสดีค่ะคนดูสามคน
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
จำได้ไหมครูสอนหายใจตรงไหน
ง่วงไหม จำได้
โอเค
สวัสดีค่ะคนดูสองคน สวัสดีค่ะคนดูสามคนสวัสดีค่ะคนดูหนึ่งคน
ขึ้น
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปหา แสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
สองเมตรสวัสดีค่ะ
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงขัว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัว หน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
ตั้งใจซ้อม
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้ สวยเกินสวัสดีค่ะคนดูสามคน
สวัสดีค่ะป้างบ
สงบ สงบวงเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าให้คอยเธอ
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได
ฟัง้ไป
แต่อย่าให้ สวยเกิน สวัสดีค่ะพอจังเลยคุณครูทำหน้าเครียดแท้ ขอบคุณค่ะ
เครียดเด็กไม่ตั้งใจซ้อม อะไรคะ
เย้
นาเดีย ตรงตรง ตรงลงมาป้ามีนะทำไม
ลุงมาป้ามีพ่อ
ไม่พ่อ
พ่อ
เออ
พ่อ ของพี่บนหา
ฟังใหม่ฟังใหม่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
พ่อ
ต้องยาว
พ่อของพี่บนหา เมื่อไร